เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาค่ะ ร่วมกับโรงพยาบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ว่าที่ร้อยตรีสมทรง สรรพโกศลกุลค่ะ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้กองงานสาธารณสุข เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับทีมแพทย์พยาบาล จากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่อาศัยอยู่ในบ้าน หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาฉีดวัคซีนได้ ในเขตเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง นายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ได้รับวัคซีนแล้วเป็นจำนวนมาก และขอเน้นย้ำให้ทุกคน แม้จะได้รับบริการฉีดวัคซีนแล้วก็ตาม ให้ปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด เพื่อจะได้ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นอกจากนี้เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ได้เริ่มฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ให้กับประชาชนแล้ว และหากมีวัคซีนเหลือนะคะ ก็จะทำการสำรวจผู้ต้องการฉีดวัคซีนเพิ่มเติมต่อไปค่ะ